ระบบสุ่มดวงชะตาตอนที่สิบเอ็ด ศิษย์น้องเล็ก ขอบคุณสำหรับเจ้าที่ช่วยพูดให้กับอาจารย์นะ หลังจากนี้ถ้าหากเจอเรื่องปัญหาอะไรขึ้นมา ก็สามารถพูดคุยกับศิษย์พี่ได้เลย
ระบบ หลิวซานซิน ประทับใจต่อท่าน ค่าประทับใจปัจจุบัน หนึ่งดาว
เช่นนั้นศิษย์น้องขออวยพรให้ศิษย์พี่ใหญ่ประสบความสำเร็จนะขอรับ ศิษย์พี่ใหญ่ข้าจะพาศิษย์น้องไปเอง ไม่ต้องห่วงหรอกนะ โอ้ศิษย์น้องหญิงในที่สุดเจ้าก็ทำตัวสมกับเป็นศิษย์พี่บ้างแล้วสินะ เอาล่ะ เจ้ารู้สิ่งที่ควรทำก็ดี คอยปกป้องอบรมให้ดีล่ะ ข้าขอตัวก่อนละกัน คิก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 สู้เขาล่ะศิษย์น้องเล็ก จะว่าไปศิษย์น้องฝึกฝนมานาน ยังไม่เคยรับภารกิจของสำนักมาทำเลยสินะ ให้ศิษย์พี่หญิงพาเจ้าไปดีไหมล่ะ ภารกิจของสำนัก ไม่ไปไม่ได้เหรอ อืม ถ้าหากเจ้าไม่ไปก็ไม่เป็นอะไรหรอก แต่ว่าศิษย์น้องเจ้าคิดจะฝึกฝนที่ถ้ำอย่างช้าๆแบบนี้จริงๆหรอ ภารกิจของสำนักน่ะ จะมีทรัพยากรที่ช่วยฝึกฝนให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ไม่ต้องหรอกศิษย์พี่หญิง ข้ายังมีศิลาวิญญาณมากพอใช้อยู่ขอรับ เพียงแต่หากทำภารกิจสำเร็จก็จะได้รับแต้มสนับสนุน และถ้าหากสะสมมากพอก็ใช้แลกเปลี่ยนเป็นยาได้ ข้ากลัวตายก็เลยลืมไปแล้วนะเนี่ย มีข้าเป็นบรรพชนช่วยฝึกจะหวาดกลัวตายอยู่อีกหรอ ไม่กลัวตายแล้วจะเป็นเซียนไปเพื่ออะไรกันล่ะ เจ้า ที่พูดมานี่ก็พอสมเหตุสมผลอยู่นะ เฮ้อ ไม่ไปก็ไม่ไปแล้วแต่เจ้าเถอะ ดูเหมือนหานเจียจะไม่ใช่สายลับของพวกลัทธิมาร แต่ว่าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่ไม่ขาดทอนด้านทรัพยากร อีกทั้งพรสวรรค์ยังอยู่ระดับสูง ดูเหมือนว่าต้องคอยเฝ้าสังเกตหน่อยแล้ว สิบกว่าปีต่อมา ที่สระวิญญาณอัศนี
เจ้าเด็กน้อยกลับมาอีกแล้ว ช่วยอธิบายให้ข้าฟังหน่อยสิ ก่อนหน้านั้นข้าคิดว่าเจ้าจะเป็นผู้มีพรสวรรค์ แต่นี่ผ่านไปหลายปีแล้ว เหตุใดถึงยังอยู่แค่ขั้นสร้างรากฐานชั้นสามอยู่เล่า
เฮ้อ เรื่องการฝึกฝนจะให้บอกให้ใครฟังง่ายๆได้ยังไง
ฟังคำแนะนำของข้าสักหน่อยสิ การฝึกฝนเบื้องหลังตื้นหนาน่ะ ยังไงเจ้าก็น่าจะจำเอาไว้ได้อยู่นะ
แปลกใจละสิ พวกเจ้าคงเห็นแค่รากวิญญาณอัศนีขั้นสามอย่างนั้นสินะ แต่ก่อนหน้านี้น่ะได้ใช้จ่ายไปราวๆสี่ร้อยกว่าศิลาวิญญาณระดับสูง ซึ่งส่งผลให้รากวิญญาณอื่นๆ ล้วนก้าวเข้าสู่ขั้นสร้างรากฐานขั้นที่ห้าหมดแล้ว ซึ่งพลังที่แท้จริงก็คือขั้นสร้างรากฐานขั้นที่ห้าไม่ต่ำและไม่มากไป เห็นทีต้องใช้ศิลาวิญญาณให้มากที่สุดหน่อยแล้ว เพื่อที่จะเอารากวิญญาณอัศนีเต็มๆให้สมบูรณ์สักที ศิษย์น้องหาน เจ้าก็อยู่ด้วยเหรอ ไม่ได้พบกันนานเลยเนอะศิษย์พี่โม่ ว่าแต่ข้างหลังคือ ขอแนะนำหน่อย นี่นะเป็นน้องสาวจากตระกูลข้าเอง โม่จู ส่วนผู้นี้น่ะคือคนที่ข้าบอกกับเจ้าไง ว่าเป็นศิษย์น้องของเขาอี้โยหานเจีย ทำไมเจ้ายังอยู่แค่ขั้นสร้างรากฐานขั้นที่สามล่ะ พี่ของข้าบอกว่าเจ้าน่าจะอยู่ขั้นสร้างรากฐานขั้นที่หกนี่นา <laughs> ติดขัดนิดหน่อย ติดขัดนิดหน่อยน่ะ ตอนนี้ข้าจะฝึกฝนอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งก็เลยใช้ศิลาวิญญาณเป็นจำนวนมาก ขอเตือนเอาไว้ก่อนนะ ถ้าหากจะฝึกฝนอยู่ที่นี่ด้วยกัน ช่วยอยู่ห่างจากข้าไปหน่อยล่ะ ตอนแรกคิดว่าญาติผู้พี่ข้าจะมองเห็นสหายที่เป็นอัจฉริยะซะอีก แต่นี่เวลาหลายปีมาแล้วยังก้าวขยับขึ้นมาไม่ได้เลยสักนิด แต่ตัวข้าน่ะ เมื่อสิบปีก่อนก็ขึ้นเป็นระดับสอง ก็นับว่ามีพรสวรรค์อัจฉริยะที่ไม่ธรรมดา พี่ใหญ่ท่านดูสิ พลังวิญญาณรอบๆถูกดูดกลืนเข้าไปหมดเลย นี่มันความเร็วในการดูดพลังวิญญาณเหนือกว่าข้าซะอีก เป็นไปไม่ได้ นี่ข้าอยู่ขั้นสร้างรากฐานขั้นที่เก้าแล้วนะ พี่ใหญ่ นี่เขาฝึกฝนด้วยวิชาอะไรกันเนี่ย คุณสมบัติรากวิญญาณของเขาเหนือเกินไปแล้ว หากเป็นแบบนี้แล้วทำไมขอบเขตของหานเจียถึงได้ไม่พัฒนาขึ้นมาเลยล่ะ บุคคลเช่นนี้อาจใช้วิธีการบางอย่างปิดกั้น การฝึกฝนช่วยเกื้อหนุนเอาไว้ก็ได้ เกรงว่าระดับการฝึกฝนของเขาคงจะไล่ตามข้าทันมาแล้ว บอกได้เลยว่า เหนือคนยังมีคน เหนือฟ้ายังมีฟ้า
ระบบ ความประทับใจของโม่ฟู่โฉวที่มีต่อตัวท่านขึ้นมาเป็นสองดาว ระบบ ความประทับใจของโม่จูเพิ่มขึ้นมาสองดาว
แปดปีให้หลัง รากวิญญาณอัศนีในที่สุดก็ฝึกฝนจนเต็มขั้นเก้าแล้ว เห็นทีต้องให้ผู้อาวุโสช่วยเปิดอาคมส่งตัวข้าไปยังฝ่ายในทีสิ ข้าว่ามันน่าจะใกล้ถึงเวลาที่จะได้รับบำเหน็จแล้วล่ะ ดูเหมือนข้าเองก็ไม่ได้รับมานานแล้วด้วย ไม่รู้เลยว่าตอนนี้มีศิลาวิญญาณกี่ก้อนแล้วกันแน่
เจ้าหนู ดูเหมือนเจ้าจะมีวิธีการฝึกฝนของเจ้าอยู่นะ ดูท่าจะไม่ง่ายเลยด้วย ข้าน่ะมีวาสนาโอกาสอยู่อย่างหนึ่งนะ เจ้าคิดอยากจะลองดูหน่อยไหม เพื่อจะได้รับทรัพยากรเพิ่มเติมด้วย
หืม มีอันตรายหรือเปล่าล่ะ
วาสนาน่ะก็มาพร้อมกับความเสี่ยงนี่แหละ
แบบนี้นี่เอง
นี่สหายเจ้าหยุดก่อนเดี๋ยวก่อนสิ
วาสนาอย่างนั้นเหรอ บอกตามตรงข้าเองก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่หรอก แต่ปัจจัยที่สำคัญก็คือเสี่ยงอันตรายนี่แหละ ถ้าหากได้รับเงินบำนาญมากพอ ก็นับว่าโอเคแล้วหรือเปล่า นั่นใครน่ะ เท่มากเลย พวกเราสำนักอี้ชิงมีศิษย์ผู้ชายแบบนี้ด้วยเหรอ ก่อนหน้านี้ข้าเคยเห็นเหมือนจะอยู่ยอดเขาอี้โยสูงสุดด้วยนะ พวกเจ้าใครบ้างรู้จักชื่อเขาบ้างน่ะ ศิษย์พี่หาน ท่านเองก็มานี่ด้วยเหรอ ดูเหมือนว่าพวกเราจะมีวาสนาต่อกันสินะ ศิษย์พี่หาน
ใครน่ะ
พอดี ข้ามีเรื่องอยากให้ท่านช่วยสักหน่อย นี่เนี่ยเป็นโอกาสวาสนาครั้งใหญ่เลยนะ วาสนาอีกแล้วเหรอ?